หนุ่มภูไทสวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้หนุ่มภูไทมีแนวทางหวยไทยวันที่ 9 กันยา 2564 มาฝากท่านผู้ชมครับผม เป็นเลขสูตรเลขคำนวณเนาะครับเนาะ ของหนุ่มภูไทเองครับ บน วิ่ง 6 กับ 4 เด้อครับเด้อ เน้น 6 เด้อครับ จับคู่ก็มี 63 64 65 แล้วก็ 47 49 41 เด้อครับผม แล้วก็วิ่งล่าง 8 กับ 5 จับคู่ 85 9 83 ครับผม แล้วก็เน้นของหนุ่มภูไทเนาะครับเนาะ ก็มี 63 เนาะครับเนาะ 63 65 แล้วก็ 49 เนาะครับเนาะ หนุ่มภูไทเน้นบนสามคู่นี้เด้อครับผมเด้อ ที่หนุ่มบ่าวภูไทมักเนาะครับเนาะ บนนี่ 63 65 แล้วก็ 49 เด้อครับเด้อ บนสามคู่ที่เน้นเนาะครับเนาะ แล้วก็ล่าง เน้น 5 เนาะครับเนาะ วิ่งล่าง 5 เน้น 5 เนาะครับเนาะ ก็มี 85 89 83 พอหนุ่มภูไทมัก 85 กับ 83 นะครับเนาะ คันท่านผู้ชมมักนำกะจัดตามได้เลยเด้อครับเด้อ นี่เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อครับเด้อ มักชอบก็จั่งจัดจั่งตามนำเด้อครับเด้อ เพราะว่าหนุ่มภูไทก็บ่ฮู้ว่าเลขสิออกหยังคือกันเนาะครับเนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะครับเนาะ เป็นสูตร เป็นการคำนวณเท่านั้น ถืกผิดก็อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ แล้วก็มีเลขเด่น ตารางเลขเด่นเนาะครับเนาะ ก็มี 6 มี 4 มี 5 มี 8 มี 9 มี 2 มี 3 เนาะครับเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมไปจับสามตัวเอาเองได้เลยเนาะครับเนาะ บางเทื่อหนุ่มภูไทก็จับให้บ่ถืกเนาะครับเนาะ บางทีโชคดีอาจสิจับเข้าสามตัวบนตรงๆก็ได้เนาะครับเนาะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ หนุ่มภูไทก็เอาแนวทางมาฝากท่านผู้ชมซื่อๆเนาะครับเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนเนาะครับเนาะ โชคดีเด้อครับ ก็ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ